สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดมั่นคงมหาชัยครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมานี่เลย ฝรั่งครับผม กิมจู นี่นะโลละ25 บาท
เอาลูกใหญ่แม่นุ่มลูก
ด้านนู้นเขามีพริกกับเกลือด้วย
ได้ค่ะ ลูกส้มนะคะลูก
กระปุกละ10 บาทพริกกับเกลือ
มันเหลือกระสอบลูกเอ้ย
นี่เป็นโลได้นะ
เอากรอบๆเท่าไหร่นะคะ2ได้ค่ะ
เป็นถุงก็มีถุงเท่าไหร่อะบุ๋ม ที่เขาทำไปแล้วอะ
20 8
ถุงละ20 บาทพ่อค้าชูนิ้วและ20 บาท
เอาเลือกกรอบๆให้น้อง2 โลลูกอันเนี้ยเอาแบบเนี้ย เอาเดี๋ยวป้าเลือกก็ได้เอาโอเค หวานๆเลยค่ะฝรั่งดำเนินนะคะ
อันนี้มาจากดำเนินเหรอฮะ
ค่ะมาจากดำเนินค่ะ
แล้วขายที่นี่วันไหนบ้างอะเจ๊
จันทร์อังคารพุธกัน
จันทร์อังคารพุธ
ปกติจะมาทุกวันแหละแต่ตอนนี้ฝรั่งมันหมดก่อน
อ๋อฝรั่งมันหมดก่อน
ใช่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะมาได้ประมาณ3 วันช่วงเนี้ยค่ะ
อ๋อ เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
บ่ายโมงเลยค่ะ
บ่ายโมงเลยนะยัน 2 ทุ่มนะประมาณ นี่เรามาจากสวนเลยใช่ไหมฮะ
จ้าจากสวนเองนะคะอยู่ดำเนิน
อ๋ออยู่ดำเนิน
อำเภอบางแคค่ะ
โอเคปลูกเองด้วยไหมอะ
ปลูกเองด้วยค่ะ
ปลูกเองด้วย นี่เมื่อกี้แฟนจัดไปแล้ว
จ้า อันนี้โล 7ค่ะ จะพุ่งไปคะ2 โล โล 7
นี่นะกระปุกละ10 บาท
2 กิโลค่ะ70 บาท ขอบคุณนะคะ
ตัวนี้มันเป็นพริกอะไรบ้างฮะเนี่ย อันนี้เป็นบ๊วย พริกเกลือแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ นี่ดูโลโก้เขามีโลโก้ด้วย
มีโลโก้นะคะบ้านสวนดำเนินค่ะ
นี่โลโก้นี้นะเจอที่ไหนก็จัดกันได้เลยนะจ๊ะ
อย่ามาแล้วตามให้ไม่ได้นะ
ไม้ละ3ไม่ได้นะ เลือกเลยจ้าเลือกเลย
จะหมดแล้วนะคะ
มี25 บาท
35 บาท3 กิโล100 ค่ะ
35 บาท นี่ วันนี้เขาเซลล์
นี่เป็นถุงละ20 บาท เออไส้แดงก็มีนะคะ แต่ช่วงนี้หมดแล้ว
นี่เป็นถุงถุงละ20 บาท เขามีน้ำจิ้มให้2อย่าง มีบ๊วยกับพริกกับเกลือ แล้วก็ทางร้านเขารับสแกนด้วย สแกนได้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเลย หวานหวานเลือกได้นะคะ อันนี้30 บาทจ้า ค่ะ
3 โล 100นะจ๊ะโปรโมชั่น
อันนี้คนน้อยนะคะแต่คนเยอะ
นี่เขามีขนุนด้วยนะ ชิ้นละ30 บาท โอเคไหมคะขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อค้าขอบคุณมากพ่อค้า
ฝากฝรั่งบ้านสวนดำเนินนะคะ
ครับผมครับผม